เตียงเหล็กรุ่นอะตอมประกอบยังไงมาดูกัน สวัสดีครับวันนี้ตังเฮงเฟอร์นิเจอร์จะพามาประกอบเตียงเหล็กรุ่นอะตอมนะครับเป็นเตียงเหล็กหนาพิเศษนะครับผม ในเตียงเหล็กรุ่นอะตอมนี้เมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับผมจะมีส่วนส่วนประกอบของเขาอยู่สี่ส่วนนะครับผมส่วนแรกจะเป็นส่วนของของหัวเตียงนะครับผมของหัวเตียง ส่วนของหัวเตียงนะครับผม อันนี้คือเตียงขนาดหกฟุตนะครับผม เราจะมีทั้งสีขาวดำแล้วก็สีขาวล้วนนะครับผม โอเคอันนี้เป็นส่วนของหัวเตียงนะครับ ส่วนที่สองเป็นส่วนของท้ายเตียง เมื่อเราแกะกล่องกล่องมาแล้วจะเจออย่างนี้นะครับผม ถ้าเราจัดวาง จัดวางอย่างนี้นะครับ ส่วนที่สามนะครับเป็นส่วนของ ขาเตียงตรงกลางนะครับปรับระดับได้นะครับผมจะมีอยู่สามขานะครับ นี่นะครับผม โอเค ส่วนที่สี่นะครับผมจะเป็นส่วนของพื้นเตียงนะครับผม อ่าเตียงขนาดห้าฟุตและหกฟุตจะมีพื้นเตียงอย่างนี้นะครับมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะให้ช่างประกอบให้ดูนะครับผมในหนึ่งกล่องจะมีอยู่สองชิ้นนะครับผมเราต้องประกอบตัวนี้ก่อนนะครับผม อ่านำมาประกบกันนะครับ มาประกบกัน อาจจะต้องใช้สองคนนะครับผมในการประกอบเตียงเหล็กนะครับ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของ ขาค้ำพื้นนะครับผมจะมีอยู่สามตัว ถ้าเราประกอบเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้อ่าพื้นข้างเตียงสองสองชิ้นนี้ประกอบกันเป็นหนึ่งเป็นตัวเดียวนะครับผม อ่าเดี๋ยวช่างจะทำให้ดูครับ อ่าจะมี สกรูน็อตที่แถมมากับในกล่องนะครับผม ในหนึ่งขา เราจะประกอบขาค้ำพื้นเตียงนะครับผมจะมีน็อตน็อตอยู่สองตัว ก็เสียบเข้าตามรูเลยนะครับผม เราเสียบเข้าแล้วก็ใส่น็อตน็อตตัวเมียล็อกเลยนะครับผม สองชิ้นสองตัวนะครับ ใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับผมจากนั้นก็ใช้ ส่วนไฟฟ้าล็อกอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าครับช่าง อ่านี่ครับผม ใส่เข้ารูครับเขาจะมีรูของเขาอยู่นะครับผม เขาจะล็อกพอดีนะครับผม อ่า อย่างนี้เลยนะครับ โอเค ก็ใส่เขาทั้งสามตัวนะครับ แล้วก็จะล็อกพื้นข้างเตียงทั้งสองแผ่นเข้าด้วยกันเป็นพื้นแผ่นเดียวนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ยากครับ คุณผู้หญิงก็สามารถทำได้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอดูมุมนี้ครับ ล็อกให้แน่นด้วยส่วนไฟฟ้านะครับ ดีครับแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ การประกอบพื้นเตียง เมื่อเราวางหัวเตียงเข้าที่แล้วเราก็นำ พื้นเตียงที่เราประกอบนะครับ มาสวมใส่กับล็อกที่เขามีให้ที่หัวเตียงนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้ครับเขาล็อกเข้าพอดีนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเตียงอะตอมนะครับผมบางล็อตจะไม่มี น็อตล็อกคานเตียงกับหัวเตียงนะครับผมแค่สวมใส่ก็ใช้งานได้เลยนะครับผมแต่รุ่นนี้ล็อตนี้จะมีให้ใช้ประแจขันด้วยนะครับผม ก็จะแข็งแรงไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ โอเคครับเราใส่หัวเตียงไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นเตียง ด้านด้านหลัง ด้านท้ายเตียง เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับผม อ๋อนี่ช่างกำลังปรับ ระดับของขาค้ำพื้นเตียงนะครับผมเขาจะหมุนได้นะครับ เขาจะหมุน ปรับระดับให้พื้นเตียง ชิดกับ แผ่นกระเบื้องมากที่สุดนะครับให้เพื่อให้เตียงไม่แอ่นตรงกลางนะครับ ก็จะหมุนหมุนจนกว่ามันจะแน่นนะครับผม โอเคครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเสร็จการประกอบเตียงเหล็กอะตอมนะครับผม เราจะมีทั้งแบบ สีดำและสีขาวนะแล้วก็สีขาวล้วนนะครับผม เห็นไหมครับประกอบไม่ยากใช่ไหมครับ ไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้วครับผม คุณน้องคุณหนูคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย ก็สามารถประกอบเองได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ